เจ้าสล็อตก็ยังหลับอยู่ดี หน้านี้ค่ะ เขาชวนเด็กๆมาเขย่าหนังสือ ให้เขย่าหนังสือกันเลยค่ะ เพื่อปลุกเจ้าสล็อต Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย Wake Up Sloth จะพาทุกคนไปปลุกเจ้าสล็อตจอมขี้เซากับเพื่อนซีเจ้ากบค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเจ้ากบจะใช้วิธีอะไรในการปลุกเพื่อนขี้เซาตัวนี้ค่ะ ไปดูรีวิวกันเลย ฝากกด like กด share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลยค่ะ เล่มนี้เป็นเล่มของเพื่อนรักสองตัวคือเจ้าสล็อตและกบน้อยค่ะ เริ่มเรื่องมาจากเจ้าสล็อตนอนทั้งวันเลยค่ะ แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาตื่นมาเล่นแล้ว กบบอกว่าตื่นเถอะสล็อต แต่ว่าเจ้าสล็อตก็ยังหลับต่อไปนะคะ หรือว่าเจ้ากบคงจะต้องตะโกนปลุกดังขึ้น ก็ให้เด็กๆช่วยกันตะโกนนะคะ ตื่นเถิดสล็อต แต่ว่าเจ้าสล็อตก็ยังหลับอยู่ดี หน้านี้ค่ะ เขาชวนเด็กๆมาเขย่าหนังสือ ให้เขย่าหนังสือกันเลยค่ะ เพื่อปลุกเจ้าสล็อต แต่เจ้าสล็อตก็ยังหลับอยู่ดี ไหนลองให้เด็กๆเป่าค่ะ 3 ครั้งสิว่าเจ้าสล็อตจะตื่นหรือเปล่า เจ้าสล็อตก็ยังหลับอยู่ดีค่ะ คราวนี้ก็ให้เด็กๆหมุนหนังสือค่ะ หมุนไปเลยนะคะ 3 รอบ สัตว์ตัวอื่นๆถึงกับงงเลยล่ะค่ะ แต่เจ้าสล็อตก็ยังหลับอยู่ดี เจ้ากบก็เลยบอกว่า เอ๊ะ แล้วคราวนี้เราจะมาทำอะไรกันดีนะ เพื่อปลุกเจ้าสล็อต ไหนลองกอดหนังสือสิ โอ้โห พอกอดหนังสือไป สัตว์ทุกตัวก็มารวมกันตรงกลางหนังสือ แต่ว่าเจ้าสล็อตก็ยังหลับอยู่ดีค่ะ คราวนี้ก็มาทำอะไรดีนะ ไหนลองจั๊กจี้เจ้าสล็อตสิ ให้เด็กๆลองจั๊กจี้เจ้าสล็อตค่ะ เจ้าสล็อตก็ยังหลับอยู่ดีนะคะ เจ้ากบก็เลยมาบอกว่า ตอนนี้เนี่ย เราทั้งตะโกน เขย่าหนังสือ เป่าหนังสือ หมุนหนังสือ กอดหนังสือ หรือว่าจั๊กจี้แล้ว ไม่มีอะไรที่จะเหลือให้ทำสำหรับการปลุกเจ้าสล็อตแล้ว เอ๊ะ หรือว่าบางทีเราอาจจะต้องพูดกับเจ้าสล็อตดีๆ ปลุกดีๆดีนะ คราวนี้ก็เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะคะ มาพูดกับเจ้าสล็อตดีๆกันเถอะว่าตื่นนะ ตื่นนะ เจ้าสล็อต และแล้วเจ้าสล็อตก็ตื่นมาจริงๆค่ะ ขอบคุณมากเลยนะที่มาช่วยกันปลุกเจ้าสล็อต คราวนี้เจ้าสล็อตตื่นแล้ว ใครจะเป็นคนถูกปลุกคนต่อไป ฉันรู้แล้วล่ะ ต้องเป็นเจ้านกฮูกนี่แหละ จบแล้วค่ะ หนังสือเล่มนี้พิงซื้อมาจากร้านหนังสือมือสองนะคะ แต่ก็น่ารักมากๆเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ชอบเจ้ากบน้อยและสล็อตเพื่อนรักหรือเปล่าคะ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ